ในสุดวันนี้ก็มาถึงนะคะ เป็นวันที่เราได้พีทครัวซองพอดี ซึ่งวันนี้นะคะ ต้าก็ไม่ได้ไปด้วย เพราะว่ามีเรียน แล้วก็เลยได้รับ หน้าที่ให้ฟิวแล้วก็ฟ้าใสไปเอานะคะ เป็นยังไงกันเขาสองคนนั้นไปรับพีทครัวซองให้เรา ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านพีทครัวซองกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาครัวซองกันไปเร็ว
หายแล้วเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านพีทครัวซองแล้วนะคะ
ค่ะหลังจากเมื่อวานนะคะ ที่เราได้ไปรับพีทครัวซองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีรสชาติที่เหลือที่จะมานั่งกินกับทุกคนแล้วก็พูดคุยกันค่ะ ก็คือรสเพลนธรรมดา คือเมื่อวานมันได้อยู่ในตู้เย็นมาแล้วหนึ่งคืน ก็เลยเอาไปเข้าในหม้ออบ ต่อไปนะคะจะเป็น ใส่เป็น ham and cheese นะคะ อันนี้ก็คือเอาเข้าไปอบมาแล้วหนึ่งครั้งเหมือนกัน ซึ่ง เขาชิ้นใหญ่มาก เขาชิ้นใหญ่จริงๆ ก็คือมือนะคะ ก็คือหน้า ชิ้นจะเข้าหน้าแล้วอ่ะขนาดแบบน่าจะบางขนาดนี้นะ ดีค่ะ ก็รสนี้มัน เหมาะกับการกินแบบ เช้าๆ ครัวซองแฮมชีส
ชีสจะมีความเปรี้ยวอะไร เนื้อขนมปังก็คือดีเหมือนเดิม
ก็คือ หลังจากที่สั่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ไปส่องเพจสักพักคือเขาใช้แต่ของดีๆจริงๆคือเรา สั่งมาทั้งหมด 4 ชิ้น แต่รวมทั้งหมดอะเป็น 10 ชิ้น ก็คือสั่งกันหลายคนสั่งกันทีเดียวเลย เพราะว่า เป็นเจ้าที่ทุกคนรู้กันดีว่าจองคิวนานมาก ซึ่ง เขาอะ ทักไปวันที่ 7 ธันวา ครั้งแรกคือทักไป 25 ตุลาแต่เหมือนเขาอะ จะยังไม่ตอบ เพราะเหมือนทักไปผิดก็เลยทักไปใหม่วันที่ 7 ธันวา แล้วเขาก็รับออเดอร์แล้วก็เขียนรายละเอียดว่าจะรับสินค้าชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบอกไปจะเอาเพลงเท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ก็อยู่ในราคาที่ประมาณ 55 บาทถึง 85 บาท ซึ่งก็เป็นราคาของครัวซองทั่วไป อันนี้จะเป็นรส Crispy Bacon นะคะ นี่ก็เป็นรสที่เฝ้ารอเหมือนกัน ชิ้นใหญ่ละ คือพีทครัวซองเขาขึ้นชื่อความชิ้นใหญ่มากๆ กินชิ้นเดียวหมดเนี่ยคือน่าจะอิ่มไปแบบนาน ทั้งวันอะ จะมีความหวานด้วย จะเป็นน้ำตาลปะคะ
ยัง มันกัดไปครึ่งแล้วเลยคือบอกแล้วว่าชิ้นเขาใหญ่มาก รสชาติที่แปลกมาก
มาที่รสสุดท้ายแล้วค่ะ เป็น Dirty รสนี้เห็นคนแบบ ชอบกันเยอะ แล้วก็แบบแนะนำให้สั่งรสนี้กันเยอะมาก
มาชิมนะคะได้สองครั้งแล้วค่ะคือเลอะเทอะมากเลยค่ะ ก็คือเป็น dark choc นะข้างในอ่ะ เรากินอย่างปลอดภัยค่ะเพราะว่าข้างบนโรยผงโกโก้แต่ปากเรายังปลอดภัย
ชิ้นใหญ่มาก ถ้ากินกับนมอ่ะน่าจะอร่อย ปากเราไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ เมื่อนับจาก 7 ธันวาใช่ไหมคะ ก็จนถึงตอนนี้ก็ ประมาณ 9 เดือนค่ะ ก็ ส่วนตัวรู้สึกว่า เพนก็โอเคนะ คือเมื่อวานกินเพนแบบ กินเพนในตอนที่มันยังแบบเย็นๆ ยังไม่ได้เข้าหม้ออบไร้น้ำมันใช่ไหม ก็เข้าไร้น้ำมัน รู้สึกว่าเพนมันแบบ <gasps> เหมือนขนมปังมากเลย เหมือนขนมปังทั่วไปมากเลย แต่พอวันนี้ได้แบบเราเอามาเข้า หม้อทอดอะ รู้สึกว่าเพนดีขึ้น เพนโอเค แล้วก็หอมมากตอนที่อบอะ หอมแบบหอมมาก ขนาดเมื่อวานใช่ไหมที่เอามาถึงใหม่แต่แรกก็คือกลิ่นหอมมาก ใครอยากรู้นะคะ ก็ต้องไปลอง รู้สึกว่า อันนี้มันอาจจะเป็นแบบดุลพินิจของแต่ละคน ไม่เสียหายนะคะ ส่วนตัวคิดว่า อยากรู้ก็ต้องลอง ลองทักไป ก็แต่ก็ต้องรอหน่อยนะคะ ระหว่างที่เราก็อาจจะกินแบบ หลายๆหลายๆร้าน หลายๆแบรนด์ก็ลองกินดู รอเพื่อเปรียบเทียบก็ได้ว่าแบบตัวเองแบบชอบแบบไหนมากกว่ากัน คืออันเนี้ยก็คือสมกับที่รอจริงๆ รอมานาน โอเค ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะ เพจร้านไว้ที่ใต้ description box นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูในเพจร้านได้นะคะ เผื่อแบบอยากจะลองกินดู ส่วนตัวเขารู้สึกว่าไม่แย่ ถ้าแบบที่จะลอง ก็ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ ในระหว่างที่แบบอยู่บ้าน ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะมารับที่หน้าร้านใช่ไหม เขาอะมีบริการแบบขนส่ง ไปขนส่งได้ ใช่ สามารถคุยกับเขาได้ว่าแบบไม่สะดวกไปรับที่ร้านให้ร้านส่งมาให้อะไรเงี้ย ร้านเมื่อวานที่ ฟ้าใสได้ไปรับนะคะ ก็คือเป็นหน้าร้านเพื่อรับขนมเลย คือเขาย้ายจากที่บ้านก็คือมารับที่ร้าน วันนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรกัน ก็อย่าลืมติดตามดูนะคะ บ๊ายบาย